สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดียามสวยๆเติบเลยละ คือเก่าคือเดิมพี่น้อง ลงมาเฮ็ดเวียกรวมอยู่วัด เฮ็ดเวียกสามัคคี การสร้างศาลาโฮงธรรมบ้านนาโมงพี่น้อง วานนี้กะมาเข้ากัน
ช่างใหญ่ไปเลย
เข้าบานประตูพี่น้อง
ช่างน้อยน้อยก็ย่างตาม
เข้าบานประตู ก่อแล้วก็ก่อ มื้อนี้ก่อ ช่างแสง
เว้าบ่เป็นนี่แหละ
ผู้ก่อผู้คนมื้อนี้ เขยเฒ่าก่ออยู่พุ้น
<coughs>
มื้อนี้คนบ่อยากหลายปานใดพี่น้อง มื้อวานนี้คนมาหลายอยู่ มื้อนี้คนมาบ่ค่อยหลายปานใด
ฮะ บ่เห็นบ่
เขยเฒ่าก่ออยู่พี้ ก่อพี่น้อง
ช่างจำเป็นเนาะ
ช่างจำเป็น
เออ ช่างผู้เป็นแล้วจึงจำเป็น
ถ้าบ่เป็นก็บ่จำเป็นแล้วเนาะ
เออ ช่างบ่เคย
บ่ได้เป็นได้นี่นะ
บ่ได้เป็นว่าเป็นแต่ไฟ ช่างเพิ่นเป็นแต่ช่างไฟพี่น้อง ฝึกช่างปูนบาดนี้
ฝึกไปเรื่อย
ฝึกไปเรื่อย โอ้ พอได้เลยแหละพี่น้อง ส่ำนี้ก็พอได้อยู่
พอได้สร้างบ้านเจ้าของได้ บ่ต้องจ้าง
คันเรื่องเหล็กนี่ถนัดเด้พี่น้อง เรื่องหลังคา เรื่องเหล็กนี่ เขยเฒ่าเพิ่นถนัด ปูนนี่กำลังฝึกพุ้นนะ โอเคแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ก็ได้
ไปเรื่อยๆ พอข้าง
<coughs> ຖະໜັດຂຶ້ນຫຼັງຄາເດີ້ພີ່น้อง ถนัดขึ้นหลังคา มื้อนี้เอามาก่อแผง ต่อไปกะสาบ <coughs> งานสาบนี่ไวบ่เขยเฒ่า
เอา
สาบแล้วก็ปาดแผง แต่ง เป็นช่างก่อ ช่างก่อก็ได้ ช่างไฟก็ดี
ได้ ถ้าต้องการ แต่ไม่ได้ ต้องการรับใช้
ก่อขึ้นชนเลยบ่นี่ ขึ้นฮอดพู้นอยู่หรือบ่ฮอด
บ่เอา ก้อนหนึ่งคนที่คาน
นั่นน่ะครับ บ้านนาโมงนี่ช่างหลายอยู่พี่น้อง เกี่ยวหมาก อันนี้ก็มาเก็บดินบล็อกพี่น้องให้ช่าง กับตามปูนให้ช่าง ช่างก่อ เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ละปีก็ระดมกำลังใส่สุดฤทธิ์ ปีกายนี่เทคานอยู่เทิงนี่เนาะ เรียบร้อยแล้วปีนี้ หลังคาก็ขึ้นแล้ว ปูนเบิดแล้ว นี่ก็ก่อพี่น้อง เอาบ่าวแพงก็ก่อ ช่างปูนโดยเฉพาะ เขยเฒ่าก่อกับแพงใหญ่
สบายดีพี่น้อง เด้อ มาเฮ็ดบุญนำกันเด้อ ก่อศาลาโฮงธรรม
ช่างก็ช่างจำเป็น
มีแต่ช่างจำเป็นนะ ฟังเว้าดีนะ บ่มีช่างอีหลีเลยบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่มีของแท้ มีแต่ช่างจำเป็น
เขยเฒ่า มื้อนี้มาบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ขาดไปหลายคนช่าง เพิ่นสงสัยไปเวียกเพิ่น
นายช่างคือเฮา
บ่ได้ใช้แล้ว เออ สิเอาไปก่อบ่ เอาโลดแหละ เพราะว่ามื้อนี้บ่ได้เข้าบ้านแหละเด้ คนมันน้อย เขยเฒ่าใส่อยู่พุ้น ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้อง มีแต่ชาวบ้านสามัคคีกัน เฮ็ดซอยกัน แต่ละปีได้ปีละหน่อยก็ซ่างมันพี่น้อง คอยเฮ็ดไปเรื่อยๆ สามัคคีคือพลังพี่น้อง เขยเฒ่าก็ใส่แผงใหญ่เลย โอเคพี่น้อง มาฮอดนี่ก็สิขอจบคลิปพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากทำบุญก็ขอเชิญเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อน้ำซื้อในให้ชาวบ้านกินก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ทำบุญร่วมกัน แซวๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้จักได้หยังกินบ่ฮู้ เพราะว่าลงมากินข้าวอยู่วัดนำกันเบิดสู่คนพี่น้อง จักได้หยังกินมื้อนี้ ทางพุ้นสิเป็นแผนกแม่ครัวพี่น้อง พุ้น
ได้ยินว่าได้ปลามาเพิ่นว่า
ได้ปลาบ่
ได้ปลา
มื้อวานนี้ก็ปลาเด้เนาะ
มื้อวานนี้ก็ปลา มื้อนี้ก็ปลาอีก
<coughs> พี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่ ขอปิดคลิปก่อนนะพี่น้องเด้อ สบายดี สบายดี อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกๆ คน